โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนครับ
What secrets does this realm hold?
อืมรอพูดเสร็จก่อนแล้วกัน เสร็จยัง โอเคเสร็จแล้วโอเคครับผมก็เซต perk ที่เราจะเอาไปเล่นวันนี้ก็นี่เลยครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็สามารถข้ามไปตอนที่ผมเล่นได้นะอันนี้ก็คือจะเป็นกระทืบออร่าครับของ The Night นะ แล้วก็เป็น combo กับตัวนี้ครับไม่นึกฝันของ The Unknown นะครับคือซ่อนกระทืบแล้วซ่อนเสียงหัวใจไว้ในเครื่องนะครับ มา combo กับนี้ต่อครับก็คือป๊อปครับเพลงกล่อมเด็กของ The Clown นะครับเจ้าตัวตลกนะเป็นกระทืบแรงนะครับแล้วก็มีบาร์บีคิวบวกพลิกครับเอาไว้เผื่อมองไกลๆแล้วเราจะบินไปหาเขานะครับ ส่วน add-on ก็นี่เลยครับแหวนกักอาคมครับอันนี้ผมชอบมากๆเลยครับคือ cooldown ของอาคมทั้งหมดครับลดลงสี่วินาทีครับทั้งหมดเลยนะ อาคมทั้งสี่ชิ้นของเราครับ ลดไปเลยสี่วินาทีแล้วก็ตัวนี้ครับทุกครั้งที่ใช้การโจมตีพื้นฐานโดนนะครับหรือคลิกซ้ายนะครับ cooldown ที่เหลือจะลดลงห้าวินาทีถ้าเราตีโดนลดลงห้ากับลดสี่จะเป็นลดลงไปเก้าวินาทีครับแทบแบบถ้าเกิดเราตีโดนคือ skill เราใช้ได้รัวๆเลยนะครับ แล้วก็เครื่องเส้นจะเป็นโมลี่แดงไปแล้วกันครับไม่รู้ว่าจะได้โมลี่ใครหรือเปล่านะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ let's go มา ทุ่งเหม็นเน่า โอเค โอ้โห มองทีไรก็เหมือน <laughs> มองทีไรก็เหมือนจานดาวเทียมทุกที เหมือนยูโฟ แล้วผมเองเลยครับ เจอแล้วครับ
This one.
เจอไหนวะน่ะเฮ้ย ไปโอ้โหไปนู่น
Let us test their constitution.
อือหือ แล้วเรามาเลย ตามสุด เหมือนจะยกเหมือนจะยกแต่ไม่ยกเหมือนจะยกแต่ไม่ยก อ้าว สวย ไปไล่คนอื่นละ มาเล่นทางนี้ดีกว่า เมื่อเราเจอคนที่เก่งกว่า อะไร อะไร ทางนู้นเหรอ มีอะไร <laughs> สวัสดีครับลีลีออนบอกมาหา <laughs> ลีออนบอกมาหา ลีออนบอกมาหาเพื่อน ลีออนบอกมาหา ลีออนบอกมาหา อือหือหือเกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น โอเค โอเค โอเคครับ โอเคครับ อ้าวอ้าวหลอกเหรอ อ้าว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  นี่มันหลอกกันนี่หว่าหืม อ๋อ มีสับขา มีสับขาหลอก ไม่อยู่ละ มีคนวิ่งไปช่วยครับ สวัสดีเบบี ป่ะ คืบแรงต่อครับ ได้ยินเสียงใครวะ ได้ยินเสียงใคร แม่หูดีซะด้วย เอาไปเลยเหรอ
What
เอาไปสองเลยครับ สวัสดีพี่ สวัสดีพี่เซเบิล เอายังโดนอยู่ ยังไง และโมลิผมเอามา โมลิเอามาไม่ได้ใช้แล้วสอง ไม่ไง
By which to watch them wither.
แขวนลีออนดีกว่า เหลือเซเว่นคนสุดท้ายแล้วก็ฆ่าซะ
Hold them.
โอเคลีออนไม่น่าดิ้นหลุดแล้วครับ โอเคไม่หลุดละ เอารอโมลิเขาเลย สรุปเอาโมลิมาทำไมวะ โมลิแดงซะด้วย ป่ะ เห็นยังชอบปั่นเครื่องนี้ เอา
Your tale ends.
นี่เรื่องราวของเจ้าจบลงที่นี่ เออ <laughs> เหลือแต่กระดูก โอเค quest เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห แบบนี้คือ ไม่น่ารักเลยครับ ลีออนเดส หมอโมลิแดงมาด้วยประเด็น คนจีนหนึ่งสอง อะไรของเขา ผมก็งงเหมือนกัน แต่แบบเออ คือแบบ ผม ผม ผมมาทำ quest ไง <laughs> คือไม่ว่าคุณจะเล่นกันยังไงไม่รู้ แต่ว่าผมมาทำ quest <laughs> โอเคครับผมสำหรับ อ่า The List หรือ Thanos Dev ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ